สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับขอให้มีความสุขกับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังอยู่ด้วยกันนี้นะครับสำหรับปีนี้เรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกยานยนต์มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับสำหรับเทปนี้เป็นเทปแรกวันนี้เรามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ผมมีของขวัญชิ้นพิเศษเลยครับกับรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องราวของรถยนต์ที่จะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราปีนี้ครับรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับติดตามรับชมครับ
ครับ โอ้โหเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ
และในช่วงรู้ก่อนขับกับอีซูซุครับหลังจากที่เรานำรถไปเที่ยวนะครับเส้นทางไกลๆมากมายใช้งานอย่างหนักมาแล้ว
อืมครับ อืม
วิธีการดูแลอยู่ในช่วงนี้มีคำตอบท่านผู้ชมครับ
อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับติดตามรายการของเรานะครับหลังพักเบรกนี้ครับ
ทะยานต่อให้โลกต่าง New Isuzu D-Max Magic Eyes
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มัน Mix ใหม่ Infinite X Life
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
Be Uncharted.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี
เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand นะครับ เป็นประจำสำหรับช่วงต้นปีนะ ผมจะได้เตรียมในส่วนของรถใหม่ สองพันยี่สิบสาม มานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมครับ ในปีนี้นั้นผมได้เตรียมไว้ทั้งหมด สิบสี่ รุ่นจาก สิบสาม ค่ายผู้ผลิตนะครับ และหนึ่งในนั้นจะเป็นไฮไลท์ของกลุ่มนำเข้าอิสระ ที่ถือว่าจะเป็นรถธงในปีนี้สำหรับในกลุ่ม Grey Market หรือนำเข้าอิสระนั้นนะครับ จะมีรุ่นนี้เป็นไฮไลท์ครับ และรายละเอียดอื่นๆสำหรับรถในแต่ละรุ่นนั้นจะมีอะไรบ้างติดตามรับชมครับ มาเริ่มกันที่ค่ายใบพัดฟ้าขาวนะครับ รถค่ายนี้เนี่ยเตรียมยนตกรรมในส่วนของไฟฟ้าลงตลาดเมืองไทยมากมายนะ แต่สำหรับรุ่นนี้ที่เราทำมาเป็นรุ่นไฮไลท์นะครับ กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นั้น ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เดินตลาดได้ดีสำหรับในกลุ่ม Crossover Subcompact จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับ มาใหม่ด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ ภาพลักษณ์ของรถนะครับก็ล้อไปกับรุ่นพี่อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า รวมไปถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ขนาดตัวรถนั้นใหญ่ขึ้นในทุกมิติ ความยาวตัวถังนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบสาม มิลลิเมตร กว้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม มิลลิเมตร สูงเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสาม มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อหน้าหลังนะ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสาม มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ ในส่วนของห้องโดยสารนั้นนะครับ ถือเป็นการยกระดับอุปกรณ์มาตรฐานใหม่ทั้งหมดครับเริ่มกันที่จอคู่นะครับทรงโค้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Curved Display แยกเป็นมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ จอทัชสกรีนสำหรับแสดงผลระบบ Infotainment ขนาด สิบจุดเจ็ด นิ้วเลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการรุ่นล่าสุดนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู iDrive Operating System แปด เน้นการใช้งานระบบสัมผัสแทนที่ใช้ในส่วนของปุ่มควบคุมเป็นหลักครับสำหรับคันเกียร์นะครับ เปลี่ยนจากคันเกียร์แบบเดิมๆ ให้เป็นเกียร์ในรูปแบบของ Shift by Wire ครับ ในอเมริกานะครับ เปิดตัว เอ็กซ์ วัน เป็นที่แรก ด้วยรุ่นย่อยกับ xDrive ยี่สิบแปด ไอ นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเบนซิน สี่ สูบ ขนาดความจุ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ปรับปรุงใหม่ จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch เจ็ด จังหวะนะ ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง หกจุดสอง วินาทีครับสำหรับเมืองไทยนั้นนะ อีกไม่นานเกินรอ เราได้เห็น เอ็กซ์ วัน ในรูปแบบของ แอล ซี ไอ นะครับ มาใหม่แน่นอนครับ มาต่อกันที่ค่ายน้องใหม่นะครับ ที่สร้างปรากฏการณ์ให้วงการรถยนต์เมืองไทยมากมายอย่าง บี วาย ดี ครับ บี วาย ดี นั้นได้นำเสนอ Atto ทรี ไปเมื่อปีที่ผ่านมากับยอดจำหน่ายทะลุ หนึ่งหมื่น คันในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันนะครับ และสำหรับรุ่นต่อไปนะครับ ที่ บี วาย ดี จะเข้ามาจำหน่ายนั้น นั่นคือรุ่น บี วาย ดี Dolphin ครับ บี วาย ดี Dolphin นั้นนะครับ มากับมิติตัวถังรถด้วยความยาว สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ ในขณะที่ Wheelbase นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี High Low Beam นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน รวมถึงไฟท้ายนะครับ ก็ใช้เป็นรูปแบบของ แอล อี ดี เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของหลังคานะครับ เลือกใช้เป็นแบบหลังคากระจก Panoramic Glass Roof Heat Mirror ครับ แล้วก็ล้อมีล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด ครับ ห้องโดยสารตกแต่งในรูปแบบของสี two-tone นะ มีมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด ห้าจุดศูนย์ นิ้ว มากับหน้าจอกลางระบบสัมผัสนะครับ ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วเลยทีเดียว ใหญ่ยักษ์เลยนะฮะ แล้วก็ระบบชาร์จโทรศัพท์เป็นแบบไร้สาย Wireless Charger ครับ สวิตช์เปลี่ยนเกียร์ในรูปแบบของ Finger Touch Electronic Shift มีกล้องบันทึกเหตุการณ์มาให้นะครับ ในรูปแบบของ Traffic Video Recorder พร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold ติดตั้งมาให้ในตัวครับสำหรับ บี วาย ดี Dolphin นะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า พร้อมกับแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้น บี วาย ดี โด่งดังอยู่แล้วนะครับ มากับแบตเตอรี่รุ่น บี วาย ดี Blade Battery ขนาด สามสิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า Front Wheel Drive นะครับ แล้วก็ชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทำระยะทางวิ่งได้สูงสุด สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรครับและสำหรับในรุ่น Superior นะครับ มากับตัวของแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียว แบตเตอรี่ขนาดที่ว่า สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนั้นนะครับ อยู่ในรถของขับเคลื่อนล้อหน้านะ ยังคงเป็นล้อหน้าอยู่ ตัวเลขเคลมจากโรงงานนะครับ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำระยะทางได้ สี่ร้อยห้า กิโลเมตรครับ บี วาย ดี Dolphin นั้นนะครับ ได้มาหยั่งตลาดเมื่องาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้กระแสตอบรับไปดีเกินคาดอีกหนึ่งรุ่น ก็มาดูกันครับว่าปีนี้ บี วาย ดี Dolphin นั้นจะเจาะตลาดในเมืองไทย ซึ่งทำให้ประชากรของ บี วาย ดี นั้นมีเพิ่มมากน้อยขนาดไหนครับ ต่อกันที่อีกหนึ่งค่ายจากเมืองจีนนะครับ กับ Great Wall Motor ครับแท้ง ห้าร้อย เตรียมจะจำหน่ายในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในฐานะของ เอส ยู วี Full Size ใหญ่ยักษ์เลยทีเดียว รูปลักษณ์ของรถครับ ถือว่าเป็น เอส ยู วี ไซส์ยักษ์ครับ แล้วก็มาพร้อมกับในเรื่องของกำลังขับเคลื่อนที่เป็นในรูปแบบของไฮบริดครับ สำหรับแท้ง ห้าร้อย นั้น Great Wall Motor เขาจะใช้ในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริด ซึ่งมีชื่อเรียกว่า เอช อี วี นะครับ รถอเนกประสงค์รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบ เอส ยู วี ขนาด Full Size นะครับ เหมาะกับการเดินทางไกลนะ แล้วก็ภายนอกภายในเนี่ยตกแต่งด้วยความพรีเมียม นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเป็นเบนซินในรูปแบบไฮบริด ขุมพลังนั้นทะลุ สองร้อย แรงม้า แล้วก็การเปิดตัวนั้นจะเกิดขึ้นช่วงครึ่งปีหลังครับ แท้ง ห้าร้อย เอช อี วี นั้นนะครับ มากับดีไซน์ภายนอกที่มีขนาดใหญ่ ความยาวของตัวรถนะครับ สี่ พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร แต่ถ้าเกิดว่ารวมกับยางอะไหล่ด้านท้ายรถด้วยจะมีความยาวถึง ห้าพันเจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ ส่วนความกว้างนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ สูง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ความสูงใต้ท้องรถนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ส่วนตัวถังนะครับจะเป็นในรูปแบบของ Body on Frame ครับ เขาจะเอาคานไปวางบนแชสซีครับ แล้วก็ยังมีในลูกเล่นในส่วนของบันไดไฟฟ้านะครับ ไว้สำหรับอำนวยความสะดวกในกรณีผู้โดยสารขึ้นลงจากรถครับ ห้องโดยสารของแท้ง ห้าร้อย เอช อี วี นะครับ มาในสไตล์พรีเมียมครับ แผงคอนโซลนะครับใช้ทรง T-bar นะครับ ติดตั้งจอ Infotainment ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว สามารถสั่งงานด้วยเสียงพร้อมกับจดจำใบหน้าของผู้ขับขี่ได้อีกด้วย มาตรวัดนะครับสำหรับคนขับมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หัวเกียร์นั้นออกแบบมาด้วยรูปทรงโมเดลนะครับ เครื่องยนต์เบนซินที่จะเข้ามาจำหน่ายนะครับเป็นแบบ สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ สี่ ล้อครับสำหรับแท้ง ห้าร้อย นะครับ มากับการติดตั้งระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มครับ ทั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติ มีระบบสั่งจอดจากทางไกลนะครับ แล้วก็ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติตามเส้นทางเดิมได้ครับ รวมถึงกล้องมองภาพเป็นในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ราคาจำหน่ายของแท้ง ห้าร้อย เอช อี วี นั้นนะครับ อาจจะทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ต่อด้วยค่าย Honda ครับ ปีนี้จะมีหลายๆตัวนะครับ รวมถึงโมเดลที่เราหยิบยกขึ้นเป็นไฮไลท์ของค่าย นั่นคือ Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบสาม ครับ ต้องถือว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างจะสุกงอมในตลาดเมืองไทยนะครับ กับ Honda ซี อาร์ วี เพราะว่าจำหน่ายมาแล้วเนี่ยร่วมอยู่ประมาณ ห้า ปีเลยทีเดียวนะครับ All New Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบสาม นั้นมีการปรับปรุงในเรื่องดีไซน์ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีขุมพลังทางเลือกนะครับ ทั้งเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ และในส่วนของไฮบริดที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าสเปคที่มาอยู่ในเมืองไทยนั้นจะมีความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถูกพัฒนาต่อเนื่องเป็นเจเนอเรชันที่ หก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่เน้นความสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวถังนั้นมีความยาวเพิ่มขึ้นครับ เป็น สองจุดเจ็ด นิ้ว กว้างเพิ่มขึ้น จุดสี่ นิ้วนะครับ และความยาวฐานล้อนั้นมีขนาดเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งจุดหก นิ้วเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ครับ เพิ่มความแข็งแกร่งตัวถังขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้องโดยสารนะครับ ถูกออกแบบให้ล้อไปกับ Honda Civic โฉมปัจจุบันนั่นแหละครับ หน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบ เจ็ด นิ้ว สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลายนะครับ ขณะที่รุ่นไฮบริดจะได้มาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อก ทำงานคู่กับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วเช่นเดียวกัน ส่วนของหน้าจอ Infotainment ของ Honda ซี อาร์ วี สองพันยี่สิบสาม นั้นนะครับ มีให้เลือก สอง ขนาดครับ ทั้ง เจ็ด และ เก้า นิ้ว ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับ และสำหรับระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นล่าสุดครับ ทำงานผ่านกล้องมุมกว้าง เก้าสิบ องศา และเรดาร์ที่ติดตั้งไว้ด้านหน้ารถนะครับ ตรงนี้จะมีเทคโนโลยีเพิ่มเข้ามาก็คือ Traffic Jam Assist รวมถึงปรับปรุงการทำงานของระบบ Adaptive Cruise Control ใหม่ครับ ขุมพลังนะครับจะมีให้เลือกทั้งเบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ ขนาดความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ส่วนในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดครับ ก็จะเป็นแบบของเบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร เหมือนกันนะครับ แต่ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวครับ มาลุ้นกันครับว่า Honda ซี อาร์ วี จะเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยนั้นช่วงเดือนไหนครับ มาถึงค่ายฝั่งเกาหลีกันบ้างนะครับ กับ Hyundai Motor ครับ ต้องถือว่าเป็นก้าวสู่ปีที่บุกไทยอย่างจริงจังมากขึ้นนะ เพราะ Hyundai Motor Asia Pacific นะครับ มาบ้านเราเอง รวมถึงจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และจะมาแทนที่ Hyundai Motor ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้น Hyundai Stargazer นั้นนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่นำร่อง และจะทำตลาดภายใต้การบริหารของบริษัทแม่ครับ รถรุ่นนี้นะครับพัฒนาขึ้นภายใต้แพลตฟอร์มของ Hyundai Kia ครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันนะกับรถสองค่ายนี้ จริงๆแล้วทางเกาหลีเนี่ยบริษัทแม่เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ ความยาวตัวรถอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และความสูงนะครับอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยแต่ละรุ่นครับ รูปลักษณ์ของตัวรถนะครับมาพร้อมกับความสปอร์ต กระจังหน้าและกันชนหน้าทรง X แนวไฟ แอล อี ดี อยู่ขอบด้านบนนะครับ คาดยาวเต็มแนวขวางของรถเลยนะ มีไฟท้ายทรงสามเหลี่ยมพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกันนะครับ ดูแล้วเหมือนกับสองโคมนั้นเชื่อมกันเป็นชิ้นเดียวกันครับ ห้องโดยสารของ Stargazer นั้นเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าคุณจะปรับเซตให้เป็น หก หรือ เจ็ด พื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังนะครับ แถว สาม นั้นมีขนาดความจุ สองร้อย ลิตร แต่จะเพิ่มเป็น ห้าร้อยแปดสิบห้า ลิตรทันทีเมื่อคุณพับแถว สาม ลงมา มาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีจอแสดงผลด้วยจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว จอทัชสกรีนตรงกลางเป็นระบบ Infotainment ขนาด แปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายครับ Hyundai Stargazer นั้นนะครับ ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า พร้อมกับแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ตัวของระบบขับเคลื่อนนั้นมีทั้งธรรมดาและ automatic ซี วี ที ครับ รุ่นที่จำหน่ายในบ้านเราจะเป็น ซี วี ที อย่างเดียวนะครับ ก็รองรับน้ำมันสูงสุดได้ อี สิบ แบบเดียวกับ Creta ที่ Hyundai Motor ประเทศไทยนำมาจัดจำหน่ายก่อนหน้าครับ น่าสนใจไม่น้อยนะครับกับรถหลากรุ่นที่เรานำเสนอครับยังมีต่ออีกหลังโฆษณาครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
B.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
มาถึงค่ายซูมซูมกับ Mazda ครับ ในปีที่ผ่านมานั้น Mazda ไม่ได้มีโมเดลใหม่เข้าสู่ตลาดนะ จะมีการปรับปรุงในรูปแบบของเป็นรุ่นพิเศษกับ Carbon Edition ครับ รถที่เรานำมานำเสนอในครั้งนี้กับ Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ วางจำหน่ายไปแล้วที่ออสเตรเลีย และเป็นรุ่นที่น่าจับตามอง เพราะอาจมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเข้ามาจำหน่ายในไทยครับ Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ นั้นนะครับ ถือเป็นรุ่นแรกที่สร้างบนแพลตฟอร์มแบบ modular ใหม่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หก สูบ สามจุดสาม ลิตรคู่ใหม่นะครับ และเป็นรุ่นแรกที่ใช้ระบบไฮบริดครับ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน Evolve จี ที และ Asami นะครับ โดยแต่ละรุ่นจะมีเครื่องยนต์ให้เลือก สาม รูปแบบ ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ หก สูบขนาด สามจุดสาม ลิตร ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับระบบไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาเพียง หกจุดเก้า วินาทีเท่านั้น อีกหนึ่งเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หก สูบ สามจุดสาม ลิตรเท่ากันนะครับ แต่แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาทีครับ และเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ ในรูปแบบของเบนซิน สี่ สูบ ขนาดความจุ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สองร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่พัฒนาขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะครับ สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ เป็นรถยนต์รูปแบบ ห้า ที่นั่ง ให้ความรู้สึกกว้างขวางนะครับ เมื่อเทียบกับ ซี เอ็กซ์ ห้า และ ซี เอ็กซ์ แปด ดีไซน์ของ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ออกแบบภายใต้ปรัชญาโคโดของ Mazda นะครับ อุปกรณ์มาตรฐานของ ซี เอ็กซ์ หกสิบ นั้นมีมากมายครับ มีทั้งระบบควบคุมสภาพอากาศนะครับ ระบบความบันเทิงแบบจัดเต็มกับรูปแบบลำโพง หก ตัว หน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ในส่วนของหน้าปัดนะครับ เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รวมถึงรองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อีกด้วยครับ สำหรับรุ่น จี ที นั้นนะครับ จะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ตรงที่ว่าหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว มากับเบาะนั่งไฟฟ้านะครับ พร้อมกับระบบอุ่น ทั้งสองแถวเลยนะ ทั้งแถวหน้ากับแถวที่สองนะครับ รวมถึงเครื่องเสียงจาก Bose มากับลำโพง สิบสอง ตัวนะครับ หลังคาซันรูฟเป็นในรูปแบบของพาโนรามิกขนาดใหญ่สุดนะครับ เท่าที่ Mazda เคยทำมาเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอ Head Up Display นั้นก็มีขนาดใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ถึง สาม เท่า ซึ่งจะถูกติดตั้งอยู่ในรุ่น จี ที และ Asami เท่านั้นครับ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนั้นช่วงเดือนไหนของปีครับ มาต่อกันที่ เอ็ม จี ครับกับ เอ็ม จี อี พี ครับ ในบ้านเรานะครับล็อตที่จำหน่ายนั้นหมดเกลี้ยงเรียบร้อย แล้วก็ไม่รับจองเพิ่มแล้วนะครับ แต่ไปหลุดที่อังกฤษครับ ที่อังกฤษนั้นเปิดตัวรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีข่าวโคมาครับว่าจะเอากลับเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยใหม่อีกครั้งกับ เอ็ม จี อี พี หรือที่อังกฤษเรียกว่า เอ็ม จี ห้า อี วี ครับ ดีไซน์ภายนอกของตัว เอ็ม จี อี พี รุ่นใหม่นี้นะครับ ถูกปรับปรุงใหม่หมดครับ แต่รูปลักษณ์ยังคงไว้ในรูปแบบของ Station Wagon ไว้เป็นอย่างดีนะครับ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยมีกระจังหน้าแบบปิดทึบตามสไตล์ของรถไฟฟ้า และเปลี่ยนไฟหน้าใหม่เป็นรูปแบบของ แอล อี ดี เต็มระบบ พร้อมกับ Daytime Running Light ตำแหน่งของโลโก้ก็ย้ายไปอยู่บนฝากระโปรงรถแทนครับ ส่วนช่องชาร์จแบตเตอรี่ติดตั้งอยู่ตรงกลางรถพร้อมฝาปิด ซึ่งดูแล้วนะครับการออกแบบในครั้งนี้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ภายในมีการปรับปรุงใหม่หมดนะครับ โดยเฉพาะจอมัลติมีเดีย อัปเกรดมาเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขุมพลังของ เอ็ม จี ห้า อี วี หรือ เอ็ม จี อี พี ในบ้านเรานั้นนะครับ ที่ยุโรปมีให้เลือก สอง แบบ ได้แก่ในรูปแบบของ Standard Range นะครับ สามารถทำระยะทางวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนอีกรุ่นเป็นรุ่น Long Range นะครับ สามารถขับขี่ได้ระยะทางไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร เมื่อชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ทั้ง Standard Range และ Long Range นะครับ มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เท่ากันอยู่ที่ แปดจุดสาม วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟ ด้วยกระแสแบบ ดี ซี นะจาก ห้า ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ ต่อกันด้วยแบรนด์หรูอย่าง Mercedes-Benz นะครับ นอกจากยนตรกรรมไฟฟ้าที่เตรียมเสิร์ฟสู่ตลาดเมืองไทยแล้วนะ รุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นที่จะสร้างไฮไลท์ให้กับ Mercedes-Benz แน่นอนกับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยที่ในเมืองไทยนั้นนะก็เจาะคิวเข้ามาจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบสาม นั้นจะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์แบบ Crossover เอส ยู วี Premium ห้า ที่นั่งนะ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มากับตัวถังรถที่ใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ แต่ความกว้างยังอยู่เท่าเดิม ส่วนความกว้างของช่วงล้อหน้าเพิ่มเป็น หก มิลลิเมตร และล้อหลังเพิ่มอีก ยี่สิบสาม มิลลิเมตรครับ ความยาวของฐานล้อนั้นขยายเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ทำให้ตัวรถนั้นดูมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับสำหรับรุ่นอวันการ์ดนะครับจะเป็นรุ่นมาตรฐาน ซึ่งจะได้ลายกระจังหน้าซี่ตั้งค่าแถบแนวนอนนะครับกันชนหน้าหลังราวหลังคาตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน แต่หากเป็นการตกแต่งแบบ เอ เอ็ม จี นะครับจะเน้นบุคลิกสปอร์ตพร้อมกับความ adventure แบบออฟโรดยิ่งขึ้น ห้องโดยสารนั้นผสมผสานความโมเดิร์นสปอร์ตและพรีเมียมให้ลงตัวนะครับรวมอยู่ในรถรุ่นนี้ทั้งหมดด้วยชุดแผงหน้าปัดสองชั้นเล่นระดับลดหลั่นกันมาแผงด้านล่างนะครับมากับมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับผู้ขับขี่และเทราดลงมาถึงคอนโซลกลางที่เป็นที่ตั้งของหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วเลยทีเดียวครับขุมพลังของ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองพันยี่สิบสาม นะครับจะมีการเลือกติดตั้งทั้งเบนซินและดีเซลนะครับแต่อย่างที่ว่าทุกตัวนั้นจะมีเสริมระบบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปทั้งแบบ Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งรุ่นนะครับ จี แอล ซี สามร้อย ดี อี เป็น Plug-in Hybrid เช่นเดียวกัน เครื่องยนต์เป็นแบบของ สองสองศูนย์ ดี นะครับ แต่มอเตอร์ไฟฟ้านั้นให้เสถียรภาพสูงและมีกำลังถึง สามร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าเลยทีเดียวสำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับใน Mercedes-Benz จะมีการพัฒนาขึ้นในรูปแบบของระบบช่วยขับขี่ Driving Assistance Package ครับ ซึ่งเป็นออปชันเพื่อลดอุบัติเหตุและลดความตึงเครียดจากการใช้งานนะครับ และทั้งหมดนะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งครับ ยังคงเหลือรถใหม่อีกมากมายหลายรุ่นนะครับ ไปตามต่อกันที่สัปดาห์หน้าครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนดูแลรถหลังกลับจากท่องเที่ยวปีใหม่ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ได้กล่าวถึงการเตรียมรถสำหรับเดินทางท่องเที่ยวปีใหม่ไปแล้ว ซึ่งการเดินทางไกลๆและใช้รถมาอย่างหนักหน่วงตลอดช่วงวันหยุดยาว เมื่อเดินทางกลับถึงที่หมาย ก็จำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คสภาพรถยนต์ของคุณว่ามีสิ่งใดสึกหรอไปบ้าง รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอนำเสนอการดูแลรถหลังกลับจากท่องเที่ยวปีใหม่ จะต้องตรวจดูสิ่งใดไปชมกันครับ ล้างทำความสะอาดรถทันทีที่สามารถทำได้ เพราะการเดินทางไกลย่อมผ่านระยะทางมากมายพบเจอหนทางหลายรูปแบบสีหรือตัวถังของรถอาจจะเป็นแผลเป็นรอยได้ ดังนั้นการล้างทำความสะอาดนอกจากจะทำให้รถสะอาดแล้วยังทำให้เห็นรอยเหล่านั้นชัดเจนขึ้นเมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เดินตรวจเช็คจุดต่างๆรอบคัน หากพบรอยสีชำรุดจะได้แก้ไขทันที เปลี่ยนของเหลวต่างๆในระบบ หากก่อนเดินทางไกลไม่ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวในระบบต่างๆซึ่งการเดินทางไกลนั้นทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักมากกว่าปกติด้วยปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการแช่คันเร่งนานๆความร้อนของเครื่องยนต์ที่สูงตลอดเวลาและการทำงานอย่างต่อเนื่องของระบบต่างๆทำให้ของเหลวในรถยนต์นั้นยิ่งเสื่อมสภาพไวกว่าปกติเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาก็ควรถือโอกาสเปลี่ยนถ่ายของเหลวในระบบต่างๆก็จะดีอยู่ไม่น้อย ตรวจเช็คระบบเบรก อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าการเดินทางไกลทำให้เราต้องใช้รถเป็นเวลานานยิ่งการขับขึ้นลงเขายิ่งต้องใช้เบรกมากกว่าปกติความสึกหรอย่อมมีมากตามมาก็ควรจะต้องตรวจเช็คระบบเบรกว่ามีการสึกหรอไปมากน้อยเพียงใดเพราะไม่อย่างนั้นหากมาพบทีหลังตอนใช้งานต่อเนื่องอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ตรวจดูยางล้อช่วงล่าง การเดินทางแบบระยะทางไกลนั้นเรามักจะเจอเจอกับถนนที่หลากหลายรูปแบบย่อมสร้างความเสียหายให้กับระบบช่วงล่างล้อและยางเป็นอย่างมากเมื่อสิ้นสุดการเดินทางไกลเรียบร้อยแล้วก็จำเป็นต้องตรวจเช็คเช่นกันเพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้รถครั้งต่อๆไป ทำความสะอาดระบบกรองอากาศ การเดินทางไกลไปในสถานที่ต่างๆอาจไปเจอฝุ่นละอองเศษสิ่งสกปรกก็ควรถอดไส้กรองอากาศมาเป่าไล่ฝุ่นและสิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ภายในไส้กรองก็จะช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ย้ำกันอีกครั้งดูแลรถหลังกลับจากท่องเที่ยวปีใหม่ต้องทำอะไรบ้างล้างทำความสะอาดรถทันทีที่สามารถทำได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆในระบบ ตรวจระบบเบรก ตรวจดูยางล้อช่วงล่าง ทำความสะอาดไส้กรองอากาศ การเดินทางไกลนั้นนอกจากจะต้องดูแลรถเป็นอย่างดีก่อนเดินทางแล้วเมื่อกลับจากเดินทางไกลก็สำคัญไม่แพ้กันเพื่อที่รถแสนรักของคุณผู้ชมจะได้ใช้งานไปนานแสนนานครับ กลุ่มตรีเพชรรณรงค์และเชิญชวนลูกค้าเข้าร่วมโครงการดูแลรถเก่าเพื่ออากาศสดใสโดยนำรถ อีซูซุ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปเข้าศูนย์บริการมาตรฐาน อีซูซุ ผู้สนใจสามารถติดต่อศูนย์บริการมาตรฐาน อีซูซุ สามร้อยสามสิบสาม แห่งที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับของขวัญชิ้นใหญ่รถใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหวังว่าถูกใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ
ครับล้วนแล้วแต่น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับและก็ส่วนจะเป็นของขวัญสำหรับใครนั้นก็ลองเลือกดูนะครับ
สำหรับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ครับ Auto Motor Thailand และ Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกันส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand ดอท คอม ครับกลับมารับชมรายการ Auto Motor Thailand ได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สี่ทุ่มครึ่งจนถึง ห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ
ครับที่นี่ทุกเรื่องยานยนต์มีเรื่องราวที่ทุกคนต้องรู้ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ